วันนี้เรามีน้องๆ2คนนะครับ
อยากเป็นผู้อำนวยการ
อยากเปิดสถาบันการสอนของตัวเอง
ของตัวเอง ที่เป็นศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนอุดรพิทยานุกูล Jack กับ Jet จะมา เล่าชีวิตให้ฟังเป็นชีวิตง่ายๆของเด็ก มัธยม2คนนะครับที่มาจากบ้านห้วยไร่ และมาจากซอยกำนัน
ตอนประถมนะครับผมก็เรียนอยู่ตามโรงเรียน แถวบ้านเนี่ยแหละครับชื่อว่าโรงเรียนบ้านห้วยไร่นะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าอุดรพิษคืออะไรตอนที่ใกล้จะจบป .6 นะครับผอ.ก็มาบอกกับผมว่าจะต้องไปสอบอุดรพิษนะถ้าไม่ไปสอบคุณครูจะไม่จบป .6
ผอ.คงเห็นความสามารถของแจ็คนั่นแหละ
ครับ
ถ้าไม่พุชหรือไม่ ผลักดันคงไม่มาสอบ
ก่อนสอบนะครับคุณครูก็เอาหนังสือให้ครับคุณครูขวัญครับตอนนี้คุณครูสอนอยู่โรงเรียนน่าจะสอนอยู่โรงเรียนบ้านโนนหวายครับประมาณเท่านี้ครับไปเลี้ยงวัวก็ไปอ่านด้วยครับ
ไม่ได้เรียนพิเศษอ่ะ
ไม่ได้เรียนเลยครับ
สอบเข้าม.1 ได้ ใช่ไหมฮะ
ครับ
สอบได้ที่เท่าไหร่
สอบได้ที่เกือบ20คนสุดท้ายนี่แหละครับ
ขึ้นม.4 เนี่ย เข้าโครงการอะไรนะ
สควครับ
สคว
ปีนั้นมีคนสอบประมาณ1,000 กว่าคนครับคุณครูโทรมาบอกว่าสุพนัท มารายงานตัวนะ ผมก็เลยบอกว่าครูครับผมสละสิทธิ์ครับพอผมไปคุยกับแม่ไม่ต้องสละสิทธิ์หรอกเรียนไปโลด แม่มีเงินจ่ายให้อยู่หรอก
ตอนพอขึ้นม.4 ม.5 ม.6 แจ็คทำกิจกรรมอะไรบ้าง
โครงการพี่สภาอาสานะครับ จะนำเอา ทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้า
ครับ
อุปกรณ์การกีฬาต่างๆนะครับไปบริจาค ให้โรงเรียนบ้านห้วยไร่แล้วก็โรงเรียนบ้านดงบังครับ
ครับดีครับหันมาทาง
ครับ
หนุ่มซอยกำนัน
หนุ่มซอยกำนัน
ตอนแรกผมเรียนอยู่ที่โรงเรียน วิจิตราพิทยาครับผมที่จังเป็นโรงเรียนเล็กๆเป็นศูนย์ภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นอยู่อำเภอ วารินชำราบแม่อยู่ที่อุดรแล้วเราอยากหาความท้าทายใหม่ๆก็อันดับหนึ่งก็คืออุดรพิทยานุกูลผมแต่ว่าแม่อยากให้เรียนแผน2ก็เลยลองสอบแผน2ดู
ก็ได้
ก็เลยไปสอบครับสอบได้ที่9ครับจาก20คนครับผมมีความตั้งใจที่จะสอบเข้าอุดรพิทโดยใช้ความสามารถพิเศษครับแต่
ไม่รับความสามารถ
ไม่รับความสามารถพิเศษของเด็กข้างนอกครับรับแค่เด็กข้างในผมก็เลยใช้เวลาทั้งหมด ปิดเทอมครับอ่านหนังสือแล้วรู้สึกว่าตัวเอง
เขารับเฉพาะเขตอำเภอเมือง
แบบมีความตั้งใจที่สุดก็คือตอนอ่านหนังสือเข้ามาสอบอุดรพิทย์แล้วครับผมครับพอติดเข้ามาผมก็เลย
ครับ
หาครูทศพรสุปัญญาว่าผมอยากเล่นดนตรีนะ ได้มาเจอกับวง Golden Jet ครับก็เลยได้ทำเพลงเล่นดนตรีด้วยกันพอขึ้นมาม.4 ผมก็หัดทุกอย่างนะครับกีตาร์เบสคีย์บอร์ดครับผมแล้วก็ปัจจุบันแผนคิดว่าน่าจะเรียนเกี่ยวกับเปียโน
ครับ
มีความตั้งใจว่าพอขึ้นม.5 แล้วอยาก ถ้าไม่ทำอะไรเลย มันก็จะกลายเป็นแบบเล่นดนตรีเฉยๆการเล่นเป็นวงอะครับมันน่าจะ improve พัฒนาทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะครับผมความสามารถทางด้านดนตรีมันอาจจะเก่งอยู่ครับผมแต่ว่าในการคิดวิเคราะห์ต่างๆในการตลาดทางด้านดนตรีหรือว่า การเปิดโลกอะครับผมมันจะยังน้อยไป
ว่ามันมีเวทีก่อนที่จะเข้าสู่ฮอลเวฟทุกคนในอุดรที่รู้จัก Golden Jet
ครับผม
คือเวที
สตริงอพอ
จริงอพเนี่ย มีการประกวด ตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วรุ่นดึกดำบรรพ์40
40กว่าปี
กว่าปีถ้าใครได้ขึ้นเวทีโรงอาหารนะคือสุดยอดปังมากเลย แล้วถ้าคนที่ชนะก็จะได้ไปเวทีหน้าอาคาร6ถ้าใครได้ขึ้นเวทีนี้โอ้โหสาวๆกรี๊ดมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วเรา หลังจากที่ตั้งวงอะไรนะ
ก็ Golden Jet ครับ
Golden Jet แล้วไปประกวดอะไรที่ไหนมั่ง
ก็ครับงานแรกเลยครับผมก็คืออีสาน Music Award ครับก็คือจับจูดเลยครับผมครูทศพรสุปัญญาโทรมาว่าเออเจษตอนนี้มันลงได้มากกว่าโรงเรียนละวงแล้วนะวันสุดท้ายครับก็เลยซ้อมแล้วก็ไปก็ได้เป็นตัวแทนจังหวัดอุดรไปแข่งต่อในจังหวัดขอนแก่น
ที่ภาคอีสานรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือรางวัลอะไร
Hot Wave Music Award รองชนะเลิศอันดับ2ครับผม
รับไม่ได้กับผลการเรียนที่มันตก
ครับ
เกือบจะไม่เล่นแล้ว
มันสามมาตลอดนะครับมันไม่เคยต่ำไปกว่านี้พอแบบว่าเทอมแรกเกรดลงไปแบบเห็นเลข2มาผมแบบช็อกเลยมันเป็นเพราะอะไรแต่ว่าก็เข้าใจแล้วครับว่า ด้วยความสามารถของตัวเองมันได้เท่านี้จริงๆแล้วก็แบบเราจะต้องไปโฟกัสกับ
เพราะว่าเราแบ่งเวลาเล่นดนตรีด้วยเนาะ
ทางดนตรีด้วยครับผมก็เลย ก็ประคองไม่ให้มันติดศูนย์ดีกว่าตอนนี้ก็โอเคแล้วครับ
สังเกตนะครับว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยแม้ว่าน้องๆเขาจะมีอุปสรรคหลายๆอย่างนะครับผมสรุปอย่างนี้ครับว่าเด็กสองคนเนี่ยเขาจะมีจุดเด่นของเขาคือมีความตั้งใจ แล้วก็พอมีความตั้งใจแล้วยังไม่ใช่เรียนอย่างเดียว ยังอยากที่ทำกิจกรรมอย่างแจ็คก็จะทำกิจกรรมเป็นระดับคณะกรรมการโรงเรียนนะครับก็คือเผื่อง่ายก็เป็นผู้นำโรงเรียน แล้วก็ส่วนเจษนี่ก็จะเล่นดนตรี ความใฝ่ฝันของแจ็คนะครับอยากเป็นอะไร แล้วก็อยากมีอาชีพอะไรและอยากกลับไปทำอะไรให้ที่บ้านเกิดของตัวเองบ้างครับ
ผมอยากเป็นครูครับ อยากเป็นครูภาษาไทยนะครับ ถ้ามีโอกาสผมก็จะเรียน ผู้บริหารครับ อยากเป็นผู้อำนวยการต่อครับ
อ๋ออยากเป็นผอ.
<laughs> ครับ
ครับ ชอบจริงๆนะจริงๆเกรดเท่าไหร่ครับตอนนี้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่
เทอมที่แล้ว 3.81 ครับ
3.81 น้องเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกคณะสูงๆได้แม้ทางคณะแพทย์คณะ อะไรต่างๆคณะวิศวะทางสายวิทยาศาสตร์นะครับชอบใจที่ตรงที่ว่าแจ็คเนี่ย เขามีความมุ่งมั่นว่าผมอยากไปเป็นครูนอกจากจะเป็นครูแล้วผมจะขอเป็นผอ.ด้วย ผมคิดว่าความคิดของน้องเขาเนี่ย น่าจะไปได้ไกลเขาเห็นสภาพปัญหา หรืออุปสรรคปัญหาต่างๆ ในหมู่บ้านของตัวเองในระดับการเรียนในระดับอำเภอครับเป็นกำลังใจให้แจ็คได้กลับมาบริหาร
เขาเคยเป็นบริษัท
แล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบ การศึกษาให้มันดีขึ้นนะครับ ทีนี้หันมาอีกทางนี้นะครับ เจษตั้งใจที่จะสอบ ตั้งใจไปเรียนคณะอะไร
มี ที่ศิลปกรรมศาสตร์ดุริยางคศาสตร์สากลของม.ศรีนครินทรวิโรฒครับผมแล้วก็ ดุริยางคศิลป์มหิดลครับผมความใฝ่ฝันก็คือ ถ้าไม่ได้เป็นศิลปินไปเลยผมก็อยากเป็นครูเหมือนที่แจ็คบอกแหละครับผมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ในเชิงกับที่เป็นข้าราชการอยากเปิดสถาบันการสอนของตัวเองที่แบบให้โอกาสเด็กๆที่เขาต้องการที่จะเรียนจริงๆโดยที่เขาไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเยอะอะไรประมาณนี้ครับ
ดนตรี
สนับสนุน